เป็นไง
พลาดไม่ได้เลยสนุกมาก
สนุกมาก
เย้
โอ้ยมาแล้วโอ้ สวัสดีครับพ่ออิน
แม่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่กันที่ Mega Harborland ค่ะ
เมกาฮาเบอร์แลนด์นะคะที่นี่เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะเขาตั้งกันอยู่ที่เมกาบางนานั่นเองนะก็มากันได้ค่ะที่นี่ไม่ธรรมดาลึงนะคะที่นี่ใหญ่ติดอันดับ1
ใช่ เอี่ยมจริงๆเลยค่ะ
ใน 5 ของโลกเดี๋ยวพาไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างไปพร้อมไหมพร้อมไหม มามาค่ะที่นี่เนี่ยเขาได้ยินว่ามีคอนเซ็ปต์ด้วยนะคะ
เขาคือ Happy Farm นะ คะห
Happy Farm
รือฟาร์มสุขตกแต่งเขาจะเป็นธีมผักผลไม้ค่ะ
ทำไมอะคะ อ๋อเป็นฟาร์มไงใช่ป่ะเป็น
ใช่ฟาร์มผักฟาร์มผลไม้ตกแต่งด้วยผลไม้อยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ย
เพราะเขาอยากให้ กินผักผลไม้สนุกไหมถามเด็กๆนี่สนุกไหม
ทานผักทานผลไม้
สนุก
สนุกไหมครับที่นี่สนุกอะครับวันนี้หนูออกคลิปเลยนะโอเคไหมอย่าลืมไปดูนะ เย้ ไปแล้วแม่แอนลุยแม่ถ้าป๊าป๊าจับใครได้นะจะช็อตเลย ไปตามเด็กๆไป โอ้ มาแล้วไปขึ้นเลยขึ้นเลยไปสไลเดอร์กันเร็ว เอาละค่ะตอนนี้เราจะมาที่สไลเดอร์แรกของเรานะคะน้องเกดสไลเดอร์สีแดงนะคะอันนี้รูปเห็ดใช่ไหมฮะ
ใช่
พร้อมไหมทุกคน
พร้อมหนึ่งสองเริ่มออก
ว้าว สนุกไหม
หนูถึงก่อน
ถึงก่อนเหรอ สนุกไหมสนุกอ่ะไปเอาเก็บทุกสไลเดอร์เลยดีกว่า
สนุก
ไหวไหม เอายี่เอาลูกกล้วยดีกว่ากล้วยมันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวไปตามหาลูกกล้วยกัน
เอาลูกกล้วย นี่รู้จักเราเหรอนี่ออกคลิปด้วยนะน้องอะไร
น้องนิชา
โอ้น้องนิชาค่ะนี่น้องอะไรนี่น้องอะไร ไปไหนแล้วน้องอะไรน้องอะไร ฮะ
น้องมาวิน
น้องมาวินเหรอครับ นี่ทุกคนเป็นแฟนเราหมดเลย มาเต็มเลยทีนี้ <laughs> อ๋อกล้วยอยู่ไหนฮะ
อยู่ข้าง
เฮ้ยตรงนั้นมีกล้วยจริงๆด้วยตอนนี้ค่ะถูกลุมแล้วนะคะตอนนี้ มาทีเดียวเลยทีเดียวเลย มา <laughs> นี่คุณพ่อคุณแม่นะฮะมาเลย เร็วเร็วเร็ว พร้อม1 2 3แล้วเย่1 2 3เย่ ไปเร็วไปเร็วไปกล้วยกันเร็ว
เด็กเยอะมากเลยค่ะเราก็ไปตามสิคะ
ไหนกล้วยอยู่ไหนคะกล้วย ไหนไหนอยู่ไหนอะ เนี่ยบนเหรอเร็วเร็วพาไปกล้วยเร็วเร็วสไลด์ลงไปเลยวู้ ตรงนี้ โอ้ตรงนี้ต้องปีนนะคะ โอ้น้องเกดใช่เปล่าทางนั้นอะไหนกล้วย ผิดทางอีกแล้วอะฮะเหรอ
รู้แล้วต้องไปตรงนู้น
ตรงไหนเอาใหม่เอาใหม่ลงผิดทางอะเอาใหม่ <laughs> โอ้ยเวรกรรม ทางนี้แหละไปทางกล้วยต้องไปทางนี้ค่ะ ไปเลยไปเลยขึ้นไปไหวไหมไหวไหม สู้ได้ไหม เหนื่อยมากเอาไปมีกล้วยนี่กล้วยอยู่นี่เอาละ โอ้ยกว่าจะถึงมาตรงนี้ได้ อุ้ยกายจะลงแล้วเหรอ กายจะลงแล้วเหรอ โอ้ยมาแล้วโอ้ ยังไงเป็นไงเป็นไง
พลาดไม่ได้เลยสนุกมาก
สนุกมากเลยเหรอมาม้ามาแล้วมาม้ามาแล้วเอ้า ว้าอ๋อมันก็ไม่เป็นไรนี่มันแค่ตัวลอยลงมาเฉยๆตอนนี้เราก็จะเล่นมั่งแล้วนะคะนี่เข้าอุโมงค์ไปละ เข้าอุโมงค์ไปละ พร้อม1 2 3เฮ้ยตัวลอยเลยสนุกมากอ่ะ สนุกมากอ่ะ สนุกมากจริงอ่ะตัวลอยเลยอ่ะ ดีอ่ะ ป้าเมื่อกี้ป้าเล่นกล้วยไปแล้วนะมีเด็ดกว่านี้เหรอ
มันไม่ได้เด็ดกว่าอันนั้นแต่ว่ามันชันอะ
ฮะ อันไหนอันไหน อันนี้เหรอแล้วลงบ่อบอลเนี่ยเหรอเอาไหม
เล่นแล้วค่ะ
เอาไหมคะเอาค่ะไป
หนูไม่เอา
เอาไม่เอาสักอันเลย <laughs> เกสทำไมไม่เอาสักอันเลยคะ
แต่อันนี้หนูไหวอันนี้ไหว
ไหนไหวไปเอาอันไหวก่อนโอ้ตายแล้วแล้วป๊าป๊าขึ้นไงล่ะคะป๊าป๊าลอง รอตรงปลายอุโมงค์ได้ไหม อ่ะคิดไป
เขาบอกว่า
ใครคิดโอ้ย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 
โอ้
อ่ะ
มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้า ยังไงโอ้ไม่คนแล้วเอาไป
แล้วแม่อะ
ขึ้นเร็วแม่แอนเนี่ยจะทำขายหน้าแล้ว ติดหรือเปล่า
คือจะเจอไหมคะ
ติดไหมแม่แอนไหวไหม นั่นนะคะอยู่ข้างในอ่ะไป
น้ำใสค่ะ
น้ำใสค่ะนี่
แพนเค้กค่ะ
แพนเค้กค่ะออกกล้องค่ะวันนี้เอาออกให้หมดออกให้หมด
ค่ะ
น้องเกรซลงมาแล้วนะเตรียมตัวเสียงมาก่อนเสียงมาก่อนตัว ว้าว เจ็บตูดนะ มาแอนตกลงต่อมา แอนลงต่อมา โอ้อุโมงค์สะเทือนเลยอุโมงค์สะเทือนเลย โอ้ยเสียงมาก่อนตัวเสียงมาก่อนตัว
มันเร็วมากเลยค่ะ
เร็วมากเลยค่ะ
มันเร็วมากเลยค่ะ
มันเลยนะคะ เอาถือเอาถือ มาแล้วมาแล้วไป
ไปด้วย
เอา เร็วดิ ไปดิ ไม่น่ากลัวหรอกไป ไปลงด้วยไปลงด้วยอันนี้เคยลงแล้วอ่ะมาไป
มา
อะไร ทำไมอีกอะ
กลัว
ก็ กายเกสนี่ไม่เคยจะลงอะไรสักอย่างเลยฮะ ฮะ ไม่เอาในเมื่อไม่มีใครยอมลงนะเดี๋ยวพ่ออินลงเอง เสียสละ ต้อตาเราแล้วนะคะ เขาบอกว่ากอดอกแน่นๆด้วยนะฮะ ว้าว ทำไมเรามาอืดๆช้าๆมวนเยอะ
มวลเยอะมวลเยอะ
แม่ ไปเล่นนู้นเร็วไปหยิบได้หนึ่งเครื่องไป เอานี้เหรอ เอาสกูตเตอร์ดีกว่ามั่งกายซิ่งเอาทำไมกายใช้วิธีอย่างนั้นล่ะลูกเขาให้หักซ้ายหักขวาลูก หักซ้ายหักขวาหักซ้ายหักขวาเอาไป เนี่ยดูวิธีนู่นที่ถูกต้องนี่เห็นไหมไม่ไปอ่ะตัวหนัก
ต้องหมุนอันนี้
หมุนไปเรื่อยๆหมุนเอ้าโอ้ย เอ้ย หมุนไปทางนู้นดิไปเลี้ยวไปทางนู้นมาริโอคาร์ดดิ <laughs> กายขับไม่เป็น <laughs> กายขับไม่เป็น กายขับไม่เป็น <laughs> กายได้ถ่ายเอาเกสมาทำอะไรคะโอ้สกูตเตอร์อะไปทางนี้ไปเร็ว โอ้ยแม่เดี๋ยวของเขาพังเดี๋ยวของเขาพัง
มันยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากเหมือนกันอ่ะตัวใหญ่อ่ะแก่แล้วค่ะ ทุกอย่างของที่นี่ก็จะตกแต่ง ในแบบฟาร์มเนอะเนี่ยข้าวโพดผักผลไม้ค่ะ
มีถั่วลันเตามีมะเขือม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีค่ะ
ก็หวังว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กๆทานผักทานผลไม้กันเยอะๆ
น่ารัก ดีค่ะบรรยากาศเขาใหญ่จริงๆต้องบอกเลยสวนสนุกเขาเนี่ยโอ้โห มันแบบโอ้หมดแรงได้ตรงนี้เลยนะเนี่ย นี่เจอแฟนคลับกันน้องอะไรคะนี่เป็นแฟนเหรอ เอาเป็นพี่น้องอะฮะอ๋อโอ้เกสเหมือนกันนะฮะโอ้ ถ่ายรูปค่ะ กูมีโซนมาจนภัยด้วยนะฮะ มาทำให้ดู
เดี๋ยวก่อนเด็ก
โอ้โหโอ้โหมาอย่าเสียชื่อเด็กนะคะ
มาของเขาจะพัง
ไปค่ะพร้อมค่ะ1 2 3มาแล้วค่ะเอา2 3เอาตกค่ะตกต้องโดนช็อตไฟฟ้า ฮะตกต้องโดนช็อตไฟฟ้าตามกติกา
ไม่มีกติกาอะไร
ฮะ มีกำหนดเองเมื่อกี้นี้ กำหนดเองเมื่อกี้นี้ นี่ดูน้องเบียร์หน้าฮะ <laughs> วันนี้หนูมาชุดวัวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ
<laughs> มาแล้ว โอ้โหโอ้โหทำไมมีหน้าเสียนิดๆฮะ
เร็วมาก
ฮะ
อ่ะไปเกตขึ้นไปพร้อมกันกับมาม่าแบบ
ไปเอาละค่ะรอบสอง โอ้ยแค่ลากขึ้นมาเราก็จะหมดแรงแล้วนะเนี่ย มาพร้อมกัน3คนเลยอ่ะ เอาผลักแรงๆห่วงเนี้ยเอาแรงๆ
ไปพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เอาไปเลย
ทำไมเกตไปไกลจังล่ะทำไมมาม่าไปไม่ไกลเพราะว่ามาม่าตัวหนักใช่ไหม
ไปแล้ว พร้อม โอ้ยมันมาก เราขึ้นมาชั้น2เพื่อสำรวจกันนะคะชั้น2เนี่ยจะเป็นโซนที่สำหรับเด็กที่แบบ คืบคลานหน่อย
ใช่ toddler zone บ้านไหนแบบมีเด็กตัวน้อยจะพาพี่ตัวโตมาเล่นด้วยนะคะ
นะไว้คืบคลาน
ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเล่นโซนนี้ได้อย่างสบายใจเลยค่ะ
ตามป้ายเลยค่ะสมเป็น1ใน5สนามเด็กเล่นในร่มที่มันใหญ่ที่สุดจริงๆเหนื่อยไหม
ใช่ค่ะ เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยไหมเด็กๆแต่สนุกนะ
แต่จะบอกว่าทั้งหมดที่เราเหนื่อยใช้พลังไปมันแค่โซนเดียวเท่านั้นนะคะเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะพาไปชมโซนอื่นๆนะคะ
เดี๋ยวนะคะ พาไปยิง เลเซอร์
โอเค
กับแขกคนพิเศษนะคะเบียนาซิเคตครับข้าไปยิงด้วยกัน
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย